ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆน้องๆทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวีดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่ๆน้าๆคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็แอดไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับ เป็นเหรียญพระพุทธจิ๋วนะผม พี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับเริ่มที่องค์แรกเลยนะผม เป็น พระรอนะครับ เป็นพระแก้วมรกตนะครับ องค์เล็กนะครับผม พี่นาๆคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม นี่ครับองค์เล็กจิ๋วนะครับ ไม่แน่ใจปีพศนะผม พี่นาๆคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับ ลงยาเขียวนะครับ องค์นี้ก็ที่หนึ่งร้อยบาทพร้อมส่งนะผม พี่นาๆคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม องค์เล็กนะครับ หนึ่งร้อยบาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ต่อไปก็เป็นนี่ครับเหรียญจิ๋วอีกเหรียญนึงนะครับ ครับดูนิ้วผมนะครับน่าจะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผม นี่ครับไม่แน่ใจหรือว่าหลวงพ่อเพชรนี่แหละครับ ครับเหรียญเล็กมากเลยนะครับผมครับ หลังก็เป็นหลังเรียบอย่างนี้นะครับผม นี่ครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับเหรียญนี้ก็ไม่แน่ใจปีพศนะครับแต่เป็นผ้าแท้นะผม นี่ครับเหรียญเล็กมากเลยนะครับ ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม เหรียญนี้ก็ที่ หนึ่งร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนกันครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับสวยๆนะครับคมๆนะครับ หนึ่งร้อยบาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็นนี่ครับ เหรียญจิ๋วอีกรุ่นหนึ่งนะผมนี่ครับ เป็นพระหลวงพ่อประธานพรนะผม นี่ครับ นี่ก็องค์เล็กมากเลยนะผมนี่ครับเป็นผ้าแท้นะครับ นี่ครับหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับ พระประธานพรนะผม หลังก็เป็นยันอย่างนี้นะครับพี่นาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับองค์นี้ก็ที่หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันครับพร้อมส่งนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับ ไม่แน่ใจปีนะครับ เป็นผ้าแท้นะครับ หนึ่งร้อยบาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ต่อไปก็เป็นนี่ครับพระจิ๋วอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงเก่านะครับ เป็นคล้ายพระเทิดขนนกนะครับผม นี่ครับหนาๆนะครับ หลังก็เป็นฉัตรอย่างนี้นะครับผม อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะครับนี่ครับ เป็นผ้าแท้นะผมไม่แน่ใจปีนะครับ นี่ครับเป็นทองแดงเก่านะครับพี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับตรงนี้ก็ที่หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันครับพร้อมส่งนะผม พี่นะนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผม ก็ฝากพี่ๆนะนะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็แอดไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เหมือนเดิมครับเช่าหลายองค์ก็เข้ามาต่อรองสอบถามได้ครับ โอเคครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผม โอเคครับผมครับผม